ครับสวัสดีครับน้องแดงครับสําหรับ behaviour. หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเป็นเรื่องของบทบาทและความรับผ er ิดชอบของบ,บุคคลที่มีต่อการสร้รางเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับสําหรับตัวชี้วัดของหน่วยนี้นะครับก็วิเคราะห์บทบาทและความรับผิดชอบของบุคคลที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับ ต่อไปเลยครับมาดูสาระการเรียนรู้ของหน่วยนี้นะครับมีหมด3สาระนะครับก็คือ1ความหมายของสุขภาพการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะครับสาระสองก็คือการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนสาระสามก็คือเนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับบทบาทและความรับผิดชอบก่อนนะครับเนี่ยครับการสร้างเสริมสุขภาพหรือการป้องกันโรคนะครับ เป็นความรับผิดชอบของบุคคลนะครับที่มีต่อภาวะสุขภาพของตนเองซึ่งนอกจากนี้นะครับยังต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของสนมด้วยนะครับดังนั้นพวกเราทุกคนนะครับจึงเรียนรู้บทบาทและความรับผิดชอบของบุคคลที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้ความหมายของสุขภาพ การสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคก,ก่อนนะครับมาดูสุขภาพก่อนนะครับนี่นครับองค์การองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ w h s o นะครับได้ให้ความหมายของสุขภาพไปว,ว่าสุขภาวะที่สมบูรณ์ทั้งทางกายจิตใจสังคมและปัญญานะครับไม่ใช่เพียงการปะทจากโรคหรือความพิการเท่านั้นนะครับดังนั้นนั่นะครับสุขภาพจึงเป็นสุขภาวะที่สมบูรณ์และเชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมนะครับ ต่อไปมาดูความหมายของการสร้างเสริมสุขภาพนะครับการสร้างเสริมสุขภาพหมายถึงกระบวนการของการเพิ่มสมรรถนะนะครับให้คนสามารถควบคุมปัจจัยที่เป็นตัวกําหนดสุขภาพและเป็นผลให้บุคคลน,นั้นมีสุขภาพที่ดีสามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้เหมาะสมนะครับต่อไปมาดูความหมายของการป้องกันโรคนะครับการป้องกันโรคหมายถึงการกระทําหรืองดการกระทําบางอย่าง เพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บปวดหรือเป็นโรคนะครับและไม่ให้กลับมาเป็นซ้ําอีกนะครับอ่ะนั่นหละครับต่อไปมาดูนะครับว่าหลักการป้องกันโรคในชุมชนมีอะไรบ้างนะครับคือ 1. การป้องกันโรคล่วงหน้านะครับหมายถึงการป้องกันโรคก่อนเกิดก่อนการเกิดโรคนะครับเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพประหยัดและได้ผลที่สุดนะครับในการป้องกันโรคนะครับมีด้วยกัน2แนวทางนะครับก็คือ1 การป้องกันโรคทั่วไปนะครับการป้องกันโรคทั่วไปคือแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อให้คนในชุมชนมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีส่งผลต่อการป้องกันโรคทั่วไปนะครับก็อย่างเช่นทําให้ให้ความรู้แก่คนในชุมชนนะครับอย่างเช่นจัดทาสื่อต่างๆเช่นแผ่นพับนะครับชักชวนคนในชุมชนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแนะนําคนในชุมชนให้ปลูกพืชผักสมุนไพรที่รับทานเองนะครับอันนี้คือการป้องกันโรคทั่วไปนะครับ มาดู2นะครับการป้องกันโรคเฉพาะอย่างนะครับก็คือแนวทางการสร้างเสริมให้ร่างกายนะครับมีความต้านทานโรคต่างๆการปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคนะครับก็อย่างเช่นชักชวนเพื่อนนะครับและคนในชุมชนไปปรับปรุงสภาพแวดล้อมในครอบครัวให้ถูกสุขลักษณะนะครับทาแผ่นพับใบพีจีต่างๆนะครับความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่นะครับสายพันธุ์ใหม่นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องโรคแครั์ออกนะครับและตอนนี้ที่บ้านเรากำลังระบาดก็คือไวรัสโคโรนาเอชควิดสิบเกนะครับก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับชุมชนไปนะครับต่อไปมาดูการป้องกันโรคระยะที่เกิดขึ้นแล้วนะครับหมายถึงการป้องกันโรคในระยะที่เกิดขึ้นในชุมชนแล้วนะครับการป้องกันการแพร่เชื้อและการระบาดของโรคในชุมชนเพื่อลดการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ อันที่3นะครับคือการป้องกันโรคภายหลังการเกิดโรคนะครับก็คือการป <wh ats Napoleon> ้องกันโรคหลังจากการเกิดโรคหรือเป็นโรคแล้วนะครับเพื่อป้องกันเกิดความเป็นพิการนะครับหรือการร้สัมสภาพที่จะประกอบอาชีพตามปกติได้นะครับต่อไปนี่นะครับมาดูนะครับการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับความสําคัญของการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับ การมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับปัจจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งที่ทําให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้นะครับอย่างมีความสุขและสามารถทำงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฉะนั้นวิธีการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคจึงถือว่ามีความสําคัญต่อสุขภาพและการมีชีวิตที่สมบูรณ์นะครับอีกทั้งยังเป็นวิธีการที่สนับสนุนการมีสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับต่อไปดูนะครับ โรคที่เป็นปัญหาในชุมชนนะครับก็คือโรคติดต่อหรือโรคไม่ติดต่อนะครับที่พบได้บ่อยในชุมชนนะครับซึ่งก่อให้เกิดปัญหาซึ่งความแตกต่างดังกล่าวจะส่งผลการเกิดโรคที่เป็นปัญหาในชุมชนนะครับแต่ละชุมชนที่แตกต่างกันออกไปนะครับอ่ต่อมานะครับมาดูนะครับแนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับคือห การมีส่วนร่วมนะครับในการกําหนดปัญหาและความต้องการของชุมชนับ 2. การมีส่วนร่วมในการวางแผนในฐานะสมาชิกของชุมชนนะครับเราต้องร่วมกันคิดและตัดสินใจนะครับการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ 3. การมีส่วนร่วมในการจัดทําโครงการหรือกิจกรรมสุขภาพที่กําหนดไว้นะครับ 4. การมีส่วนร่วมในการประเมินผลนะครับ และสุดท้าย5คือการมีส่วนร่วมในการบูมบุญรักษาผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับอันนี้คือแนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับนี่น,นะครับคุณครูมีตัวอย่างกิจกรรมที่พวกเราสามารถทําได้นะครับในการสร้างแนวร่วมนะครับคือ1การจัดตั้งชมรมเต้นแบบแอโรบิกเพื่อสุขภาพนะครับ2การสร้างเครือข่ายป้องกันสารเสพติดในชุมชน,นับมการจัดตั้งโครงการอ,อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับ อย่างเงี้ยคืออย่างเช่นกิจกรรม3กิจกรรมเนี่ยพวกเราสามารถทําได้นะครับครับสำหรับในช่วงนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ